ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พิษโลกอยู่ในสายนะครับประธานสโมสรนะครับศิริพงษ์ถาราชวงศ์ศึก คุยกับเกมเมื่อวานนิดนึง นะครับตอนนี้อยู่บนเพจ supersub ไลฟ์สด
ครับผม
โดนได้นาที 90 เลยเมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะอึดอัดครับด้วยสภาพพื้นสนามที่มันมีฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน ก็เลยทำให้การ
อืม
control ค่อนข้างจะมีปัญหา รวมถึงการเข้าทำของเราก็ยังไม่เฉียบคมพอ แต่สุดท้าย
อืม
ด้วยความที่เรา มุ่งมั่นจะเอาประตูจะเอา3แต้มให้ได้เนี่ยก็มาทำสำเร็จในนาทีที่ 90 ครับ
ใครยิงนะ
เป็นวินิซิอุสครับผมมันเป็นลูกฟรีคิกหน้าประตูแล้วก็เป็นจังหวะสุดท้ายเป็นวินิซิอุสจิ้มบอลเข้าไป
เออ อ๋อครับ ผ่านมากี่เกมแล้ว สาม
ตอน3เกมครับ
เป็นไงบ้างกับลูกทีมกับ ที่เห็นดูซ้อมลงตัวนะฮะ
ต้องบอกว่า ในตอนนี้ก็ถือว่าน่าพอใจอยู่ประมาณ 90% นะเพราะว่าการชนะรวด3นัดโดยที่เก็บคลีนชีทได้ทั้ง3นัดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเกือบสมบูรณ์แบบละมันติดอยู่นิดเดียวตรงที่จังหวะการเข้าทำของเราเนี่ย
อืม อืม อืม
มันควรจะทำเปลี่ยนเป็นประตูได้มากกว่านี้คือตอนนี้3นัดเราทำได้แค่4ประตูเนี่ยเทียบกับโอกาสที่เรามีเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยไป
อืม แต่ต้องชมกองหลังนะคลีนชีทถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องจริงๆต้องบอกว่าชมทั้งทีมนั่นแหละไม่เฉพาะผมครับ
เออ เจออุทัยเจอกันเมื่อไหร่อยากรู้อันนี้หน่อย เจอตอนไหน
อุทัยนี่อีกนานเลยครับจะเจอนัดรองสุดท้ายของเลกแรกจะเล่นที่บ้านพิษณุโลกก่อน
โอ้โห ก็จะรู้ผลในช่วงท้ายๆถูกไหมแล้วก็มันจะกลับมาเล่นเลกสอง นัดที่สองป่ะหรือว่าไปท้ายเลย
เลข2ก็เป็นนัดรองสุดท้ายครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็ตัดสินกันเลยดิ ถูกไหม
ใช่ครับใช่ก็
เออ
ถ้าคะแนนสูสีกันก็ได้วัดกันตอนท้ายฤดูกาล
ครับ เป้าหมายนิดนึงนะเราคุยช่วงแรกๆกันต้นฤดูกาลเนี่ย เรา คุยกับทุกทีมเหมือนกันว่าใต้โอ้โหนครเอาแน่ไป T2 พิษโลกว่าไงครับปีนี้กับการวางแผนครึ่งเล็ก กับแชมเปี้ยนลีกอีก
ก็เราก็ยัง คงยืนยันเป้าหมายเดิมนะครับคือต้องการที่จะเลื่อนชั้นไปT2ให้ได้นะสังเกตจากการที่เราเตรียม pre-season น่าจะก่อนใครเพื่อนเลยมั้งในโซนเหนือเนี่ย
เออ เออ
นะครับก็มีการเตรียมทีมต่อเนื่องมาตลอดมีการ อุ่นเครื่องตะเวนอุ่นเครื่องก็เพื่อที่จะให้ทีมมันพร้อมที่สุดนะครับแล้วก็3นัดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าการเตรียมทีมก่อนของเราเนี่ยมันไม่สูญเปล่า
อืม ครับเห็นใส่หน้า ผู้เล่นนะเห็นใส่กองหน้านี่โอ้โหเยอะมากเลยนะ ตัวนอกเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวนอกเนี่ยสาม ยูเบโต้หน้าเล่นริมเส้นถูกไหมหน้าเป้าก็ได้แบบเวลาทะลุทะลวง
มาเชน่านี่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งครับแต่หลักๆในทางโค้ชจะจับออกทางเป็นริมเส้นซะเป็นส่วนใหญ่
ออกข้าง อืม วินิซิอุสกับกิเบโต้มาเชน่าอังเดหลุย นี่คือ
ใช่ครับ
ลงพร้อมกันแบบนี้ไหมหรือว่าไง
ตอนนี้ยังใช้วินิซิอุสเป็นสำรองครับเป็นตัวเปลี่ยนเกม ส่วนอังเดหลุยตอนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่น่าจะต้องพักอีกประมาณ2สัปดาห์ก็จะเหลือแค่มาเชน่าคนเดียวที่ลงเป็นตัวหลักตลอด90นาที
อืม อืม ครับ หน้าไทยก็มีสลันศรีเดช
ใช่ครับมีสลันมีนภัสแล้วก็จะมีพวกเด็กดาวรุ่งครับก็เมื่อวานส่งลงสนามไปก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร
อืม อืม อันนี้ก็คร่าวๆของมือปืนนะของพิษณุโลก
ครับ
แชมเปี้ยนลีกฮะวางแผนจะต้องเสริมไหมครับเลขสอง ต้นมีไฮไลท์นะ
เลขสองคือตอนนี้เราค่อนข้างจะพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่ แต่ว่ามันก็เพิ่งจะสตาร์ทไปแค่3นัดเนาะมันยังเหลืออีกประมาณ8นัดกว่าจะจบครึ่งจบเลกแรกนะครับก็ถึงตอนนั้นต้องคุยกับสตาฟโค้ชอีกทีว่าเราพอใจตรงไหนและไม่พอใจตรงไหนอยากเสริมตรงไหนก็เดี๋ยวตรงนั้นว่ากันอีกที
ครับ สไตล์โค้ชบูเป็นไงฮะหลังจากโหดูกันกี่เดือนแล้วเนี่ยอยู่กันกี่เดือนละ4 เดือนถึงไหม
น่าจะประมาณนั้นครับแต่สไตล์ของโค้ชบูเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วที่โค้ชบูคุมเมืองเลย
อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะพอใจในฟุตบอลบุกฟุตบอล entertain
อืม
แล้วสตาร์ทมา3นัดเนี่ยก็มีเสียงชื่นชมจากแฟนบอลว่าปีนี้พิษโลกเล่นฟุตบอลสนุกเร้าใจแล้วก็หวังผลได้ก็เป็น คำ ชื่นชมไปในทางที่บวกครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายฮะแฟนบอลนี่เข้าไม่ได้เลยสโมสรจะทำเรื่องเข้าไปไหม ยังไงบ้างพิษโลกในสถานการณ์เป็นไงบ้าง
ที่ตอนนี้พิษโลกแฟนบอลเข้าสนามได้ตามปกติแล้วนะครับแล้วก็
เขาได้แล้วใช่ไหม
ฉีด2เข็มก็เข้าได้อย่างเมื่อวานก็มีแฟนบอลเข้ามาเกือบ400คนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ
เราไปยื่นสบคถูกปะ หรือว่าไง
ใช่ครับใช่
25%ไหมหรือว่าไง
ก็มีการยื่นไป ได้ 25% ครับแต่ว่าด้วยความที่วัคซีนมันยังเข้าไม่ทั่วถึงรวมถึงว่า เวลาแข่งขันเนี่ยเราเตะ 15.30 เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เลิกงานก็อาจจะ รับชมผ่านการไลฟ์สดก็เลยแฟนบอลก็เลยเข้ามาได้ประมาณ 300-400 คนครับ
อืม อยากฝากอะไรปีนี้กับแฟนบอลครับสำหรับ ขุนพลนเรศวรที่เขาทำไว้ตอนโอ้นานมากเลยนะขึ้นไปดีหนึ่ง ตอนนู้นน่ะ
ครับผม ก็ ตั้งแต่ผมเข้ามาเทคเนี่ยผมก็มีนโยบายที่จะ ปลุกยักษ์หลับตัวนี้ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ทุกอย่างกำลังไปได้ดีนะครับเป็นไปในทางบวกก็เชื่อว่า ขอเวลาอีกไม่นานเราจะพา พิษณุโลก FC เนี่ยก้าวไปสู่ในจุดที่ควรจะอยู่ก็คือ T2 รวมถึงในอนาคตก็ก้าวไปถึง T1 ตรงนี้เป็นแผนการที่ผมจะทำให้ได้แน่นอนก็ขอให้แฟนบอลติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสโมสรต่อไปครับ
ครับ สุดท้ายหน่อยถามเรื่องไฟหน่อยเป็นไงบ้างเห็น
ครับ
อบจเขามีงบอยู่แล้วถูกปะแต่ยังไม่ได้ลงมาปรับปรุง ยังไม่มาใส่อะไรเงี้ยเขามีแผนยังไงบ้างอะ รู้ไหม
คือไอ้เรื่องปรับปรุงไฟเนี่ยทางอบจเขาก็ ก่อนที่จะเลือกตั้งเขาก็ใช้เป็นนโยบายหาเสียงนะแต่ตอนนี้ เขาก็ยังไม่ปรับปรุงสักทีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดขั้นตอนไหน
อ๋อ ไม่ที่เขาบอกว่านั่นคือนโยบายถูกปะยังไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ ก็คือไม่รู้ว่างบมันไม่มีหรือว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการประมูลจัดซื้อจัดจ้างอะไรหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจเลย
เออ เออ เออผมได้ยินมาคร่าวๆอะนะว่าแบบมีแล้วหรือเปล่าหรือรออะไรอะไรเงี้ย แต่คุณต้นได้ยินว่าเป็นนโยบายถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมอาจจะเข้าใจผิดว่ามีแล้วแต่ยังจัดซื้อจัดจ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็อยากให้มันมีอะนะเพราะว่าสนามก็คนดูเยอะ ถูกไหมแต่อันนี้ผ่านไหมผ่านกี่โมงเนี่ยไฟเนี้ย หก
ไฟตอนนี้ของเราไม่ผ่าน
เออมันไม่ผ่าน
ไม่ผ่านที่จะเล่น6 โมง
ใช่เพราะเขายกขึ้นมาอาจจะแบบ
ครับ น่าจะขาดเยอะเลย
800ลักใช่ไหมของที
ใช่ครับเพราะเขาใช้มาตรฐานของ T3 ก็คือ800ลักซึ่ง
อ่า
แต่เดิมเนี่ยถ้าเป็น T4 มัน600ลักเนี่ยพิษโลกสามารถเล่น6โมงได้ แต่พอขยับเป็น800เนี่ยมันยังไม่ถึงครับ
อ่า เออ600เนี่ยมันก็จะมืดมืดเลยแหละมืดเป็นหย่อมหย่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแข่งได้ในระดับ T4 เมื่อก่อน
ใช่
เออแต่พอปีเนี้ยมันยกมาตรฐานขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ต้องเป็นของราชการอะเนาะ มันก็ต้องนู่นนี่นั่นต้องให้เขาทำเองอะ เราจะไปทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่ เราก็เจ้าของสถานที่
ใช่นะครับแต่เขาปรับปรุงแล้ว รอบๆสนาม
เขาปรับปรุงในส่วนของพื้นสนามแล้วก็พวก
อืม
ห้องพักอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ที่ติดอยู่ก็คือเรื่องไฟเรื่องเดียวที่ทำให้เราไม่สามารถเล่นตอน6
อ่าครับ
โมงเย็นได้
นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนี่คือสนามที่ ปรับปรุงแล้วช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนั้นก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนกันนะนี่อยู่กลางพิษโลกนะฮะสนามนี้ นะครับ อ่ะประมาณนี้คุณต้นเดี๋ยวมีอะไรยังไงเนี่ยเราก็คุยกันเรื่อยๆนะครับในปีนี้
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ